สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมาพ้อกันอีกแล้ว ทักทายกันเว้าเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกจักคลิปก่อนพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเนาะหลังจากก่อนหน้านี้สองคลิปพี่น้องคะมีแต่ภาพของความสุขความอบอุ่นที่ได้เว้าสู่พี่น้องฟังในกิจกรรมวันพ่อที่ผ่านมาเนาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งมีกิจกรรมหยังแน่ต่อพ่อพ่อในวง ต่อพ่อเอก ต่อพ่อโจ ต่อพ่อยุทธ ต่อพ่อนนท์อีกหลายๆคนในวงนั่นละพี่น้อง มีผู้มาคอมเมนต์บอกว่าพี่ชายของพ่อโจด้วยว่าสันเนาะนั่นก็คือป๋าอำนาจนะคะ พ่ออำนาจ <laughs> เอาเป็นว่าอาจจะบ่ได้เอ่ยเบิดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าลางเทื่อสาวน้ำยืนนี่เบิ่งบ่ครบนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัย ขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์เนาะว่ายังมีผู้นั้นผู้นี้อีกจังซี่ก็ซอยกันแบบนี้ล่ะพี่น้องก็ถือว่ารวมๆไปก็คือพ่อๆเนาะพ่อๆที่อยู่ในวงพ่อๆที่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งให้ความฮักความเคารพแล้วก็เป็นพ่อๆที่เอ็นดูอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮักเมตตาอบรมสั่งสอนอีหล่าอุ๋งอิ๋งประมาณนั้นเราจังใดต่อคลิปนี้เจ้าสิเว้าเกี่ยวกับหยังว่าซั่นคลิปนี้ขอเว้าเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวพี่น้อง ความเคลื่อนไหวของแม่หน่อยของพ่อเอก พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง มีความเคลื่อนไหวอีหยังแน่ ในคลิปนี้เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง นี่ค่ะพี่น้องเห็นแม่หน่อยโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนโต Facebook แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง ซึ่งแม่หน่อยโพสต์ขึ้นแบบนี้เป็นแคปชั่นคำคม แล้วก็สื่อความหมายที่แบบ คือล้านความหมายว่าสันเถาะแล้วก็หนึ่งรูปล้านความหมายคือกันพี่น้อง ซึ่งได้เห็นเนี่ยคือสื่อออกมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรูปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างความหมายดีๆ อยู่ในแคปชั่นนี้ แม่หน่อยโพสต์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะพี่น้อง อดทนต่อคำดูถูกของผู้อื่น และชนะคำดูถูกเหล่านั้นให้ได้ด้วยการกระทำสั้นๆแบบนี้เลยค่ะพี่น้องคะ อดทนต่อคำดูถูกของผู้อื่น และชนะคำดูถูกเหล่านั้นให้ได้ด้วยการกระทำ แล้วก็หูปอีหลาอุ๋งอิ๋ง ยืนสง่างามอยู่บนเวที ถือไม้จับไม้ยืนสง่างามอยู่บนเวที พี่น้องว่าจังไดกับหูปนี้ หนึ่งรูปล้านความหมาย หนึ่งแคปชั่น สุดที่จะหาคำบรรยายได้พี่น้อง คือความหมายอยู่ในหันแล้ว สื่อความหมายอยู่ในรูปภาพ สื่อความหมายอยู่ในแคปชั่นที่แม่หน่อยโพสต์ออกมา หลายคนเข้าไปคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย FC แห่คอมเมนต์รัวๆว่าสันทอเนาะเดี๋ยวจะขออนุญาต อ่านบางคอมเมนต์นะคะพี่น้องที่หลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์ในส่วนนี้แน่นอนมอบความฮักมอบความฮักมอบความฮักมอบหัวใจหอบหัวใจมาให้แบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับใต้โพสต์ของแม่หน่อยเนาะแล้วก็มีผู้ไปคอมเมนต์ลูกสาวสุดที่รักเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีเพิ่นว่าสุดยอดว่าซั่นเนาะนี่คอมเมนต์เข้ามานะคะสุดยอดแต่ส่วนหลายนี่หอบหัวใจมาพี่น้องเอ้ยหอบหัวใจมาอาญะว่าซั่นเถาะนะคะนี่คอมเมนต์พี่น้องมาสู้ๆจ้ากำลังใจมีให้เสมอหนึ่งเดียวเท่านั้นจ้ะเพิ่นว่านะคะพ่อพ่อแม่แม่คอย support หนูตลอดนะลูกกำลังใจคนเก่งของแม่กอดกอดกอดว่าซั่นมีแต่หอบหัวใจมาให้พี่น้องคะกอดกอดกอดด้วยความฮักคือว่านั่นล่ะเนาะเป็นความฮักที่บริสุทธิ์ใจจากพ่อพ่อแม่แม่อีหลีพี่น้องสุดยอดครับอีหล่าเพิ่นว่านะคะนี่คือผู้เข้าไปคอมเมนต์อยู่ในหันนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์ถูกต้องที่สุดค่ะแม่น้อยเพิ่นว่านะคะภูมิใจลูกสาวเนาะจ้ะแม่น้อยว่าซั่นสุดยอดแห่งความภูมิใจอีหลีพี่น้องภูมิใจยินดีนำคือว่านั่นล่ะสุดยอดผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็สุดยอดของความภูมิใจเห็นลูกมายืนจุดนี้พี่น้องคะบ่มีอีหยังที่จะดีใจไปกว่านี้แล้วพี่น้องคะนี่เป็นกำลังใจให้เสมอครับเพิ่นว่าเนาะอีหลาน้อยยืนหนึ่งครับเพิ่นว่านี่อีหลาเก่งอยู่แล้วว่าซั่นนะคะสุดยอดซุปเปอร์สตาร์เพิ่นว่าอีหลาสุดยอดแล้วครับที่หนึ่งว่าซั่นนะคะส่งกำลังใจรัวๆพี่น้องส่งกำลังใจครับสวยสง่าดุจนางพญาหงส์ขาวเพิ่นว่ากำลังใจค่ะว่าซั่นอุ๋งอิ๋งเด็กมหัศจรรย์เด็กน่ารักเด็กหูจักคว่ำว่าซั่นเนาะอีหลาเก่งที่สุดแล้วจ้าอีหลาน่ารักอุ๋งอิ๋งคือหูจักคว่ำอุ๋งอิ๋งคือหูจักความเจริญไปหน้าที่สุดว่าซั่นเนาะนั่นนี่แหละพี่น้องคะเป็นคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแม่หน่อยซึ่งบอกได้เลยว่าสนั่นคอมเมนต์รัวๆคอมเมนต์สนั่นคอมเมนต์รัวๆอีหลีพี่น้องแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะพี่น้องก่อนหน้านี้ในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อนี่พ่อเอกก็เคลื่อนไหวถึงลูกสาวคือกันพี่น้องพ่อเอกโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องเคยคิดเคยพูดตอนนอนอยู่กระท่อมกลางนา3คนว่าสักวันเราต้องถึงฝันให้ได้วันนี้รู้สึกดีใจและภูมิใจ เคยคิดเคยพูด ตอนนอนอยู่กระท่อมกลางนา สามคนว่าสักวันเราต้องถึงฝันให้ได้ วันนี้รู้สึกดีใจและภูมิใจ อ่านสองรอบไปเลยพี่น้อง นี่คือความภูมิใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่อีหลีนะคะพี่น้อง ภูมิใจกับเด็กน้อยคนนี้ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งรัตนาพร เพชรบ้านแพงพี่น้อง เนี่ยเพิ่นบอกว่าจากวันที่เคยลำบาก จนถึงวันนี้ดีใจและภูมิใจในวันที่ประสบความสำเร็จ นี่คือพ่อเอกได้โพสต์ไว้นะคะพี่น้อง ซึ่งคือสุดยอดของความภูมิใจอีหลีนั่นล่ะ บ่แม่นแค่พ่อเอกแม่หน่อย บ่แม่นแค่คนใกล้ชิดครอบครัว พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สาวน้ำยืนเชื่อว่าภูมิใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ดีใจกับครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยบอกว่า โอ้ย เว้าหลายคลิปแน่เด้อ เกี่ยวกับลูกสาว เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามื้อนี้มีอิหยังดีๆ ที่ให้เฮาได้เว้ากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง เป็นความชื่นชม เป็นความยินดี เป็นความภูมิใจกับเด็กน้อยคนนี้ กับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ที่เฮาได้เห็นนะคะพี่น้อง ตลอด 3 ปีกว่าๆ มานี่เนาะ ที่เฮาได้รู้จักได้เห็น แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการ ได้เห็นทุกก้าวย่างของเขาที่เติบโตสวยงามขึ้นเรื่อยๆ ยังบ่มีมื้อใดที่จะแผ่วพี่น้อง บ่มีมื้อใดที่จะแผ่วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เบิ่งได้จากหน้าการหน้างานนั่นล่ะพี่น้อง บ่มีมื้อใดเลยว่าแผ่วลดลง มีแต่หลายขึ้นเรื่อยๆ ยังมีคอมเมนต์ว่าจักมื้อใดสิได้พ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะ ยังมีคนบ่ทันได้พ้ออยู่เด้พี่น้อง บ่ทันได้เห็นโตเป็นๆ นะคะ ยังถ่ามื้อนั้น ยังถ่ามื้อที่จะได้มาเจอกัน ได้มาพบกันแบบนี้นะคะ ยังมีอีกหลาย เอ้า ผู้ใดบ่ทันได้เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบโตเป็นๆ เลย คอมเมนต์บอกสาวน้ำยืนแหน่ ยังมีคนที่อยากพ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว กระจายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ คือว่าเนาะ ขนาดผู้ที่พ้อแล้วพ้ออีก ก็ยังพ้ออีก พ้อแล้วก็ยังอยากพ้ออีก แม่นบ่ มื้อแลงก็อยากพ้อคือกัน แม่นบ่คะ อยู่ตลาดกินซ่ารังสิตค่ะพี่น้อง มื้อแลงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ สองวงประชันเลยทีเดียว บ่ได้มีง่ายๆ ปรากฏการณ์แบบนี้ พี่น้องไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้องไปเป็นกำลังใจให้สาวน้อยทั้งสองวง ให้สาวน้อยทั้งสองวงเด้อค่ะเด้อ อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง ไปม่วนซื่นเด้อค่ะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องจะมีความสุขหลายๆ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ